สวัสดีครับผมแม่น้องก็จอมครับ
จ้า
เอาคือเสียงคือเสียงเบาเถอะเนาะบานนี้เนาะ
<laughs> จ้า
<coughs> โอ้ยเมื่อกี้ <coughs> พอดีอันกำลังลงคลิปอ่าพอเรื่องกับ ป่าดงเฮงอยู่ครับก็เลยบ่ได้รับโทรศัพท์
อ๋อ จ้าจ้า บ่เป็นหยังจ้า
<coughs> แปดโมงกว่าเรากินข้าวง่ายไปครับนี่
บ่ค่ะ บ่ได้กินง่ายดอกใกล้ๆเที่ยง
แม่นบ่ครับ
ค่ะ วันนี้มื้ออุ่นละเวงบ่ได้กินง่ายจ้ะ
เอฟ ซี ตัวหาหลายบ่ครับ
<laughs>
<laughs> รับสายแทบบ่ไหว
ธรรมชาติ
ครับ แต่ว่า
เอ่อเลขเอ็นงวดนี้อยากอยากบอกนิดนึงจ้ะเพิ่นเพิ่นค่ายให้ให้ก็เลยอยากก็เลยส่งให้แค่นั้น
ครับ
เพิ่นที่จริงเพิ่นเขียนให้สามศูนย์แปด แล้วก็เฮ็ดอัน ลูกศรไปเป็นสองศูนย์แปดก็เหมือนว่าเพิ่นลดให้แต้มให้น้ำเลยนะ
อ๋อ
แต่ว่าเออไอ้แล้วก็ ก็สิมีสองตัวกับสองสี่แล้วก็แปดสอง เพิ่นเพิ่นเฮ็ดลูกศรไปอาจสิว่าความหมายเพิ่นอาจสิว่าสามศูนย์แปดแล้วก็ เขียนลูกศรไปเป็นสองศูนย์แปดน้ำหรือจังใดประมาณนึงค่ะ
ครับ คล้ายๆเป็นรถแต้มให้มันบ่ครับ
ค่ะเพิ่นลดแต้มให้ก็เลยส่งให้เป็นหางเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวสิว่าสียาวนะก็เลยว่าเว้าเอาก็ได้อันนี้
อ๋อก็เลยส่งเฉพาะสามศูนย์แปดมาให้เนาะ
ค่ะ เพราะว่ามันมันมีศูนย์แปดคือกันละศูนย์แปดคือกันแต่ว่าเลขข้างหน้ามัน
อืมอืมอืม ครับ
สามศูนย์แปดแล้วก็ ขีดอันลูกศรไปเป็นสองศูนย์แปดความหมายเพิ่นอาจสิว่าเพิ่นสิลดแต้มให้น้ำเรื่องใด
ครับ <laughs> กับมันก็บ่แน่เดิครับแต่ว่า
<laughs> จ้ะ
แต่ว่าเลขสองตัวเพิ่นเขียนสองสี่กับแปดสองเนาะครับเนาะ
จ้ะสองสี่กับแปดสอง
สองสี่กับแปดสองอันนี้คือเป็น เมื่อคืนนี้เนาะครับโค้งสุดท้าย
ค่ะ
นะครับก็คือตามปกติแล้วเนาะก็จอมก็สิมีคืนต่องวด แล้วก็คืนก่อนหวยออกสิมีสองรอบ
แค่นั้นค่ะ
นะครับบัดนี้ วกกลับไปถึงคืนต่องวด นะครับซึ่งก็เป็นคืนวันที่สิบหก ที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ตัวเลขต่องวด เอามันยังคือมากระตากอยู่ไกลแต่เนาะไกลบาทนี้เนาะตะกี้กับว่ากระตากได้ไกลก็ได้ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงเลยครับ ไกลไกลก็ได้
ไก่ ไก่
ไกลหลายครับเลี้ยงไกลหลายไกลตี
จ้ะ
อ่าต่องวดนะครับเนาะก็จะเป็น
ห้าสามแปดเนาะ
ห้า ห้าสามแปด
ค่ะ
ครับผมห้าสามแปดแล้วก็
ห้าสามแปดแล้วก็หนึ่งสี่หนึ่งสี่แล้วก็เจ็ดสี่
หนึ่งสี่ แต่ว่า หนึ่งสี่น้องก็จอมเพิ่นกับ อ่าแปร
ค่ะไปเอาไปเป็นเจ็ดสี่
หนึ่งกับเจ็ด นะครับก็เป็นเจ็ดสี่นำเนาะครับเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ เลขที่เพิ่นจับกันอีกตัวหนึ่งก็คือ เลขวันบวงสรวงแล้วก็เลขวันเกิดของน้องเก้าจอมก็คือสองห้าถูกต้องป่ะครับ
ค่ะแม่นค่ะ
แต่ว่าบัดนี้วันบวงสรวงซึ่งบวงสรวงวันที่ยี่สิบห้าเมษายนที่ผ่านมานี่ น้องเพิ่นเว้าใน อ่ามือนั่นบอกว่าปีที่แล้ว อ่า อันไหนก่อนนะ
ปีที่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นได้เก้าขวบ
ปีที่แล้วผมอายุเก้าขวบ
ค่ะปีนี้ผมได้สิบขวบ
อืม ปีนี้ผมได้สิบขวบ
เพิ่น ค่ะเพิ่นก็เลยมาจับเอากันเป็นหนึ่งศูนย์เก้า
ครับ เอฟ ซี ก็เลยมาจับหนึ่งศูนย์เก้า
ค่ะค่ะนี่อันนี้เป็นเลขนั่นเนาะสิออกบ่ออกก็บ่ฮู้ล่ะเพิ่นก็เว้าก็เลยเว้าให้กันฟังเนาะ
ครับผม แต่ว่าล่าสุดเลยโค้งสุดท้ายเมื่อคืนนี้ได้สามศูนย์แปด
ค่ะ ค่ะ โค้งสุดท้ายเมื่อคืนนี้ได้สามศูนย์แปดแล้วก็เขียนลูกศรไปเป็น สองศูนย์แปด
ครับ
แล้วก็
แต่ว่าตัวเลข
สองตัว
ตัวเลข
สองสี่แล้วก็แปดสอง
ครับสองสี่กับแปดสองถึงเป็นตัวเลขสองตัวแต่ว่าคุณแม่น้องกระจอม เลขตองงวดนี่ห้าสามแปดถ้าเป็นเลขสามตัวโค้งสุดท้ายเป็นสามศูนย์แปดสังเกตว่าสามกับแปดยังอยู่
ค่ะ ยังอยู่ค่ะสามกับแปดยังอยู่
อื มมันสิว่ามาตัวนี้สบาย
<laughs> ก็งงกันค่ะ
ป้าแต่ว่าเลขสามนี่กระดังคือกันครับเลขสามนี่หลายสำนักไห้มาอันอันอันมันมันมาตรงกันจังซี่แม่เลขสามเลขศูนย์กะกะหลายกะหลายคือกันครับผม
แม่นค่ะ หลายคือกัน
เลขศูนย์กะหลายคือกันมานี่ บ้าจังใดก็ต้องพิจารณาเนาะ
พิจารณาเอาเลยจ้างวดนี้มันหลายอยู่ผู้ใดมักตัวใดก็เอาตัวนั้นเอาเป็นตามบุญวาสนาเอาก็แล้วกัน
ครับ
กันผู้ใดมีบุญวาสนาก็สิเลือกถูกเอามันมันหลายโพดซื้อทั้งเบิดคงบ่ได้ดอก
ครับ <laughs> ตามสุโตบ่ไหวเนาะครับเนาะ
จ้า เลือกเอาเลย จ้าเอาตามตั้งแต่
ครับ
ตัวที่ชอบเลือกเอาเลยหางเดียว
ครับ
อืม
บัดนี้
แต่
ครับ
แต่แต่สองไอ้เพิ่นเพิ่นมีคนมาบอกบอกว่าเลขชุดเก่าน่ะซื้อบ่ได้ทั้งหมด ว่าเมื่อคืนนี้
อ๋อ
เพราะว่าสิเป็นหาสามแปดหรือหนึ่งสี่เจ็ดสี่ซื้อบ่ได้ทั้งหมดอ่ะ
ครับ ครับ
อืมก็เลยว่ามื้ออื่นมื้อคืนมื้อแลงสิเฮ็ดอยู่ดอกจ้าก็เลยบอกคนอยู่
อ๋อ
ซื้อบ่ได้ยักตูแล้วว่าตรงนั้น
<laughs> แล้วว่างวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ งวดที่ผ่านมาเนี่ยหกศูนย์นี่
ค่ะ
ให้มาเช้าวันหวยออก
ค่ะ
ก็คือคืนสุดท้ายนั่นล่ะที่น้องเพิ่นได้ตัวเลขหกศูนย์มา
ค่ะแม่น
ที่ว่านางเห็นเนาะนางใดมา
ค่ะ
คือก้อนหน้านี่ ก้อนหน้านี่ช่วงแรกๆนี่ที่ผมสังเกตเนี่ย ตองวดจะเข้าดี ตองวดจะเข้าดีแต่ว่าหลังๆมานี่ มาเข้าเอ่อโค้งสุดท้ายคืนก่อนหวยออก
แม่นค่ะ
ครับมาเข้าดี
เปลี่ยน ค่ะเป็นเป็นเปลี่ยน
อื ม สองสี่สองห้า <laughs>
สองหาซื้อบ่ได้เหลือสองสี่เลยที่นี่
เอาสองห้าก็ซื้อบ่ได้บ่ครับ
ซื้อบ่ได้ค่ะเพราะว่า เพิ่นบอกว่าคันคนขายว่ามันมันเต็มแล้วว่าซั่นซื้อบ่ได้แต่ว่าถ้าเพิ่นซื้อก่อนหน้านี้อาจสิได้เด้อจ้ะ
อื ม ครับ
แต่ว่าคันมาซื้อมื้อนี้คงบ่ได้มื้อนี้มื้อวานนี่คงบ่ได้
ครับ
แต่ว่าซื้อก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสได้อยู่
ครับ โอ้เลขก็ เห็นตัวเลขแล้วครับมัน คิดยากครับทิ้ง <laughs> สิทิ้งตัวไหนกะกะเสียดายไหมครับกะย่านมันออกจังสิไหม
แม่น นี่เด้อถ้าถ้าเป็นแม่เลือกเด้อสิสิมักคือตัวเดียวเลยคือ
ครับ
คือหนึ่งศูนย์เก้านี่เป็นความชอบส่วนบุคคลเนาะ
อ๋อ
ชอบตัวนี้
ครับ หนึ่งศูนย์เก้าชอบส่วน
นี่ ส่วนตัวของแม่อันนี้
บุคคล ครับ
นี่แม่ชอบตัวนั้นนะเถอะ
อืมอ่าอ่า
หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าแล้วก็ที่ซื้อแล้วก็ แล้วก็ซื้อศูนย์แปดสิคิดสิซื้อแค่นี้นะงวดนี้
ครับผม ครับ หนึ่งศูนย์เก้ากับศูนย์แปดนี่บ่ครับ
จ้า นี่มักส่วนตัวเด้อค่ะผู้ใดมักน้ำกะจับผู้ใดบ่มักก็บึ้ง <laughs> ซื้อ
<laughs> แล้วบัดนี้อ่าน้องก็จอมเพิ่นได้เว้าหยังเพิ่มเติมบ่ครับมื้อเช้านี้
บ่ได้เว้าหยังค่ะ
บ่ได้เว้าหยังเพิ่มเติมเนาะ
ค่ะ
อืม เอาจังใดก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะสำหรับแนวทางของน้องก็จอมกะ
ค่ะ
งวดนี้ก็อยาก <laughs> อยากหลายตัวจักหน่อยเนาะเพราะว่าอ่าเลข
งวดนี้มันมีงานค่ะเลยหลายตัวผู้นั้นผู้นี้จับมาใส่มันก็เลยหลายตัวจ้ะแล้วแต่แล้วแต่สิมักเอางวดนี้เลือกเอาเลย
มันมีเลขหลายอย่าง ครับ ครับมันมีเลขวันเกิดน้องมาเพิ่มแล้วก็มีเลขอายุมาเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่จริงต้องงวดถ้าบ่แปลมันก็จะมีห้าสามแปดกับหนึ่งสี่นั่นแหละ
ค่ะมันมีแค่นั้นล่ะ
ครับห้าสามแปดกับหนึ่งสี่ถ้าบ่แปลล่ะ
ค่ะ อืม ผู้ใดมักไอ้ชุดตองวดเก่าตองวดค่ะผู้ใดบ่มักตองวดก็มาเอาท้ายงวด
ครับ ครับ
มือออกเลยก็ได้
ครับผม
แล้วแต่ค่ะ
<laughs> เออเอาโอเคครับผมเดี๋ยวจังไหนกะ อ่าผู้เพิ่น สิได้โชคได้หมานเพิ่นกะสิจับถือปั๊บแปบเลยดอกครับ
ค่ะค่ะ
อ่ะ
ก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ครับผมขอบคุณแม่น้องก็จอมหลายๆครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณหลายๆ
ครับขอบคุณครับผม